พระองค์ใหญ่นะครับชื่อว่าพระพุทธมหานวมินทรศากยมุนีศรีวิเศษชัยชาญ หน้าตักกว้าง 63 เมตร สูง 95 เมตร ที่นี่ก็กลายเป็นที่ที่หลายๆคนต้องมาสักการะนะ เพราะว่าพระองค์ใหญ่มาก
นี่
แล้วท่านก็ศักดิ์สิทธิ์มากด้วย
ใหญ่ที่สุดเกาะอยู่นี่นี่
ครับ
มันไม่มีอันไหนใหญ่
ของมนปีจอ
ของน้องมน
ปีจอปีอะไรลูก
แม่ของ
พี่โมคะน้องมนน้องมนนี่
มนนี่
ประจำตัวน้องมนค่ะลูก
แม่
มันเกิดของพี่โม
แม่บอกว่าน้ำโม
ปีวอกไงลูกเขาเขียนว่าปีวอก
จำปีบอกแม่เวลาของเล่นแหละ
ดูนะดูนะช้าง ช้าง ดู อ๋อตัวอะไร แดงๆอ่ะ
ลิง ลิง
โอ้ เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้เท้าใคร เท้าใครใหญ่จัง
เฮ้ย
โอ้โห กี่นิ้วเล็บเก็บไปเริ่ม
1
โอ้เท้าใครอะ
5 นิ้ว
ว้าย โอ้
โอ้ยน่ะนี่ตัวอะไรเนี่ยรู้ไหม ฮะ ตัวอะไรลูก
แม่
ไอ้โอ้ย สูงมากเลย
โอ้มันกลัวไหม
พ่อครับ เป็ดเขาไม่ใส่กางเกงในเหรอ
เป็นที่ใส่กางเกงในทำไมเห็นอะไรอ่ะเดี๋ยวมาดูสิ
อันนี้มาดูดิ อันนี้เขาคืออะไรอ่ะเมื่อกี้ที่พี่โมเห็นใช่ไหมครับ
อันไหน
นี่ไง เนี่ย อันนี้เขาคืออะไรเอ่ย อันนี้เมื่อมนุษย์เป็นมนุษย์สร้างกรรมไว้มาก นี่ไง ก็ต้องใส่กระทะทองแดงอันนี้เรียกว่ากระทะทองแดงนะลูก นี่เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะ ครับ นี่ต้องถูกอยู่ในกระทะทองแดงเลย นี่พี่โม พี่โมครับ แต่อันนี้เนี่ยเรียกว่าท่านพญายมราช อันนี้ท่านดูแลในนรกรู้ไหมเป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดในนรกรู้ไหมครับ ท่านดูแลนะ เนี่ยคนที่ทำผิดเนี่ยก็ต้องท่านต้องดูแลทั้งหมดเลย ท่านพญายมราช เดี๋ยวมาดูดิเนี่ยเดี๋ยวดูดิ ใช่เขาจะถามว่าเมื่อตอนที่เจ้าอยู่เนี่ย เจ้าเป็นมนุษย์เนี่ย เจ้าทำความดีอะไรบ้าง น้ำมนต์ทำความดีอะไรบ้างคะ
ตรงไหน
เนี่ยนี่ไง
นี่ไงใช่
ใครขโมยตัง
ไหน น้ำมนต์
ไหน
ใครเป็นลักเล็กขโมยน้อยเนี่ยเนี่ยลูกเห็นไหมสมุด
ทำความดีนี่ไงคะนี่ไง ใช่ นี่ถ้าเกิดว่าใครชอบทรมานสัตว์นะลูกใครชอบฆ่าสัตว์เนี่ย จะเป็นแบบนี้เลย นี่เห็นไหมหัวเป็นไก่เลยอะลูก โอ้ เนี่ยเห็นไหมก็จะถูกทำโทษนะ นี่ อันเนี้ยใครที่ชอบตกปลา
ไหน
เนี่ยตกปลาตกกุ้งตกหอยก็จะเป็นแบบนี้ลูก
ไหนหัวปลาหัวปลาอ๋ออันนั้น
ครับ ใช่ใช่
ส่วนกบ
ใช่
กบหรือเขียด
ใช่ใช่
เขียดหรือกบ เขียดหรือกบ
ใช่ใช่
น่ะ
อันนั้นเหรอโอ้โหกบเขียดได้ลูก
ใช่ใช่ ใช่ นี่อันเนี้ยเนี่ย อันนี้พี่โมอันนี้รู้ไหมครับอะไร รู้ไหมอันเนี้ยคนที่ชอบไป เผาสถานที่ต่างๆอ่ะ เนี่ยชอบไปเขาเรียกว่าวางเพลิงไปเผาที่โรงเรียนเผาวัดเผาอะไรเนี่ยลูกเนี่ยก็จะโดนทำโทษ เพราะว่าอันนั้นเป็นที่เป็นประโยชน์นะถ้าเผาโรงเรียนเผาอะไรเงี้ยลูกเห็นไหม เนี่ยก็จะโดนทำโทษแบบนี้เลย นี่เจ้าตอนเป็นมนุษย์เจ้าทำความไม่ดีไว้ไปเผาโรงเรียนสถานที่ต่างๆเจ้าต้องโดนแบบนี้ โอ้กลัวกลัวนะเราเหมือนน้ำมันก็ไม่ทำนะคะโอเคนะ พี่โมมาดูอันนี้แล้วค่ะ
มีคนรอจะรอแล้วหนึ่ง
ค่ะ นี่ค่ะ มาดูเฉยๆค่ะดูเฉยๆ
มันไม่ใช่ของจริงอ่ะ
อันนี้ นี่อันนี้นะพี่โมชอบไปโกงอิฐโกงหินเขา บ้านเขามีอิฐมีหิน ก็ไปโกงเขามานี่ก็จะโดนทำโทษแบบนี้นะต้องโดนเข็นไปแล้วก็โดนเนี่ยโดนยมทูตเขาแทงแทงแทงเลยเนี่ยเพราะว่าตอนเป็นมนุษย์น่ะ ชอบไปเอาอิฐเอาหินเอาทรายของเขามา ค่ะไม่เป็นไรค่ะเอาดูเฉยอ๋อ
ไอ้
ชอบรีดไถเงินคนอื่นใช่ไหม
นะ ก็โดนรีดโดนหนีบเลยนะลูก
อ๋อ
ใช้เหมือนเครื่องบดปลาหมึกอะฮะ
โกหกด้วยใช่ไหมเนี่ยโกหกด้วยใช่ไหม
บดน่ะ เนี่ยโกหกเขาก็ดึงลิ้นเห็นไหมลูก ลิ้นเนี้ยมันเจ็บ
เห็นไหมโกหกหรือเปล่าเด็กๆโกหกไหมครับ
ว่าอย่างงี้
ไม่โกหก
เออไม่โกหกเห็นไหม
ขโมยน้อย
อันนี้เขาบอกว่าถ้าใครที่ตีพ่อตีแม่นะ แล้วก็ตีพระนะเวลาตายไปเนี่ยเห็นไหมโดนทำโทษแบบนี้เลย เห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหมจะโดนเลื่อยมือเลยค่ะ
ตีผู้มีพระคุณลูกเรียก
ห้ามตีนะคะห้ามตีนะ
แม่ พระ ลักเล็กขโมยน้อยอะไรอย่างเงี้ยลูกเห็นไหม
โอ้
กลัวไหมลูกกลัวไหมคะ
ก็จะโดนเลื่อยฟันเลย
ม นกลัวไหมลูก
เห็นไหมเนี่ย
ดูจากหน้าก็รู้แล้ว
พอตีพ่อตีแม่เนี่ยเห็นไหมคะ หรือว่าตีพระภิกษุอย่างเงี้ยลูก เนี่ยเขาก็จะโดนตีหลังเหมือนกันนะ
ดีไหมคะมน
นี่
กลัวไหมลูก
อันนี้โอ้โหไม่
ไม่
เป็นไรค่ะดู
ลูกเนาะ
ครับ
เฉยดูเฉยดู
ขึ้นไปปีนขึ้นไป พอปีนขึ้นไปถึงข้างบนลูกก็จะมีพวกอีกาแรงจิกอีกเนาะ จิกก็ลงมา ลงมาก็โดนทิ่มอีกเอาขึ้นไป เห็นไหมลูก คนโดนลงโทษลูก
นี่ อันนี้เป็นเรียกว่าต้นงิ้วค่ะ
อยู่ข้างล่างไม่ยอมขึ้นไม่ยอมขึ้นหมามันกัด
ต้นงิ้ว
เห็นไหมลูก เนี่ย
หมาฟันเหล็กเหรอ
ได้ เนี่ยพวกที่ทำความผิดเห็นไหมลูก อันนี้พวกที่ชอบกินเหล้าลูก
อันนี้อะไรนะลูกอ๋อชอบว่าพระเนี่ยชอบว่าพระ
ชอบกินเหล้าชอบ ทำผิด ทำชั่ว ทำบาปเห็นไหมลูก
ไหนไปดูค่ะเดี๋ยวไปดูพี่โมดูกับพี่โมสิคะ
เห็นไหมเขาเอาน้ำทองแดงลูกน้ำต้มเดือดๆเห็นไหมกรอกปากเห็นไหมลูก เนี่ยกรอกปากเลยเห็นไหมพวกชอบกินเหล้าเห็นไหมลูก
ค่ะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
กินเหล้า กินเหล้าสูบยา
<laughs>
เห็นไหม
แป๊บนึงแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวให้พี่โมดูก่อน เออกลัวกลัว พระมาลัย
ต้องมาโปรดเห็นไหม
เทศนา เทศนาโปรดสัตว์ โปรดสัตว์แปลว่ามาทำบุญให้ลูก มาทำบุญให้นะแล้วก็สัตว์พวกนี้จะได้ไปผุดไปเกิดนะ จะได้ไม่ต้องทรมานครับ
เพราะว่าเขาทำบุญเองไม่ได้เห็นไหมลูกเวลาเรากรวดน้ำเราก็อุทิศ
ใช่
ส่วนให้เขาเขาจะไปผุดไปเกิดลูก
ใช่
ว้าวเห็นไหมพระมาโปรดนู่นเลย
ใช่ นู่นแต่แล้วนู่น
อย่างผู
ค่ะ
เขา ชอบเล่นผู
ว้าวสวยจังเลย
ให้มันมีดีด้วย
ฮะ
เนี่ย นี่
ครับ
มอนถอดนี่นะ ไปแล้ว นี่พ่อเก็บลมให้หน่อย ก็ไม่เขาฝาก
อ๋อ
หนานมากก็
แม่จะให้น้องน้ำมนต์
ไม่เหรอ
เดี๋ยวแม่ มาพี่โมมานี่พี่โมมา มา
ไม่ร้อนร้อน
ไม่ร้อนค่ะไม่ร้อนเพราะน้ำมนต์ใส่ถุงเท้าไงคะ น้ำมนต์ใส่ถุงเท้านะ
แถมลมเย็นด้วย
พี่โมเดี๋ยวพี่โมรอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวพอแม่อุ้มเดี๋ยวพอแม่อุ้ม พอแม่อุ้ม
ไม่ได้ถึงแล้วหรอคะ
ใช่ใช่ค่ะตามคิวนะ
ใกล้จะถึงที่องค์พระแล้วเหรอที่อันใหญ่อ่ะ
ใช่ใช่ค่ะ เราต้องอดทนนะคะ
ครับ
รอคอยแป๊บนึงนะ
จะคอยก่อนเหรอ
ใช่ค่ะช้างน้อย
ทำงานใครได้เหรอ
ใช่ค่ะช้างน้อยได้ พี่โมถึงไหมครับลูก น่า
กลัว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 
ไม่กลัว ใส่สองมือค่ะ <laughs> วันนี้เราได้มาไหว้พระแล้วก็มาเที่ยวที่วัดม่วงเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้เราเท่านี้ก่อนนะคะ
จ้า
บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเลยพี่โมบ๊ายบายค่ะน้องมันบ๊ายบายเพื่อนๆด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะอย่าลืมมา
บ๊ายบาย
ไหว้พระแล้วก็มาเที่ยวที่วัดม่วงกันนะคะที่จังหวัดอ่างทองค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ